สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมต้นเข็ม ซึ่งปลูกไว้ที่บ้านมีหลายชนิดกำลังออกดอกสวยเลยค่ะ ต้นเข็มเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก นิยมปลูกเพื่อประดับรั้วบ้าน อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่เปรียบเหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งพิธีไหว้ครูอีกด้วย ด้วยลักษณะดอกที่แหลมเล็ก สีสันสดใส พร้อมกับความหมายดีๆ ที่เป็นมงคลค่ะ ความหมายของต้นเข็ม ดอกเข็มยังจัดว่าเป็นไม้มงคล ตามความเชื่อของโบราณ จะถือว่า ดอกเข็มที่แหลมเรียว ก็เปรียบเสมือนปัญญาที่เฉียบแหลม ดอกเข็มจึงถูกยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำวันไหว้ครู และมักจะถูกนำไปบูชาพระ และใช้ประดับแจกันตามงานพิธีกรรมต่างๆค่ะ ต้นเข็มมีหลายชนิดนะคะ แต่ที่เราปลูกที่บ้าน และถ่ายคลิปมาให้ชมมี 3 ชนิดค่ะ ชนิดที่ 1 คือต้นเข็มสีเหลือง หรือเข็มเหลืองค่ะ ออกดอกเยอะมากค่ะ สวยมากค่ะ ใบมีลักษณะเป็นรูปไข่ใบเดี่ยว เรียงตรงข้ามสลับกัน ยาวประมาณ 8 เซนติเมตร ริมขอบใบเรียบ และปลายมนค่ะ กิ่งนี้ขึ้นตรงดี เห็นลักษณะใบชัดเจนค่ะ ตัวดอกจะอยู่รวมกันเป็นช่อ ออกดอกที่ปลายกิ่ง และมีสีเหลือง แต่จะไม่มีกลิ่นหอม โดยกลีบเชื่อมติดกัน ปลายแยกเป็นสี่กลีบทรงรีค่ะ นี่คือลูกเข็มของเข็มสีเหลืองค่ะ เก็บภาพดอกตูมของเข็มสีเหลืองมาให้ดูด้วยค่ะ ในขณะที่ถ่ายคลิป เจอหอยทากผสมพันธุ์ใต้ต้นเข็มด้วยค่ะ ต่อไปก็มาดูต้นเข็มชนิดที่2นะคะ ต้นเข็มสีชมพูค่ะ ปลูกไว้2ต้น ออกดอกทั้ง2ต้นค่ะ ดอกมีสีชมพู ออกดอกแน่นทึบ กิ่งก้านมีขนาดใหญ่และแข็งแรง ความสูงของต้นประมาณ 3-5 เมตร ใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามกัน มีสีเขียวเข้ม และมีลักษณะเป็นวงรี มีลักษณะแข็งเปราะ ปลายใบแหลม สีเขียวสดค่ะ นี่คือดอกตูมของเข็มสีชมพูค่ะ ช่อนี้ดอกตูมกำลังจะบานแล้วค่ะ ส่วนตัวดอกจะติดกันเป็นพุ่มแหลมเล็ก และปลายดอกแยกออกเป็น 4-5 กลีบค่ะ นี่คือเข็มสีแดง เคยปลูกไว้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ ตอนนี้ไม่มีต้นแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาดูต้นเข็มชนิดที่3กันค่ะ ต้นเข็มสีส้มค่ะ ดอกจะอยู่รวมกันเป็นช่อค่ะ ดอกเข็มชนิดนี้ ดอกจะเล็กกว่าดอกเข็มสีเหลืองและสีชมพูค่ะ ดอกแน่นมาก สวยมาก กลีบดอกมี4กลีบค่ะ สำหรับดอกตูม ดอกจะมีสีออกเขียวๆ ส่วนก้านดอกจะเป็นสีส้มค่ะ ส่วนใบมีลักษณะเรียวแหลม และเล็กกว่าต้นเข็มสีเหลืองและสีชมพูค่ะ เราได้ชมดอกเข็มทั้งสีเหลือง สีชมพู สีแดง และสีส้มแล้วนะคะ ดอกเข็มยังมีอีกหลายชนิดและหลายสีค่ะ ดอกเข็มมีสีสันสวยงาม อีกทั้งดูแลง่ายเหมาะกับการตกแต่ง ทั้งยังทนทานและตายยากอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ ดอกเข็มยังนำไปชุบแป้งทอดได้อร่อยด้วยค่ะ ใครที่สนใจหามาปลูกกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ